โอ้โห ไซส์อะไรเนี่ยโอ้โห อือโอ้โห โอ้โห สิบสิบเท่าไหร่เนี่ยกินครับ ป๋ากินเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมถ่ายรูป โหใหญ่วะ ไอ ตะบกพี่อยู่ไหนอะ ไอตะขอ โหเทโพแล้วครับ ขันงองอีกเลย อืม โหดูขันนี่ ดูขันงอดูขันงอ ไหนครับ โอ้โหให้ผมมือกล้องด้วย ให้มือกล้อง กระชากอีก เปิดเบรกด้วยนะ
ขันไอ้ ขันมันอ่อน
ขามันอ่อนงี้งองอีกเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ย โอ้โหอันไหนไปมาก่อน
ไหว
ไหวหรือโพเนี่ย ใจเย็นครับผู้ชมครับ ผมก็ <laughs> ลุ้นเขา กล้องจะนั่นหน่อยนะ มันไม่ค่อยเห็น สายก็ไม่ค่อยเห็นด้วย โอ้โห ไซส์อะไรเนี่ยโอ้โห ไซส์สิบอ่ะ ใจคอไม่ดีวะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โหสิบสิบเท่าไหร่เนี่ย
มันก็จะ
โอ้โห เอาวางตรงนี้ก่อน พี่ไหวเปล่า ไหวไหม โอ้โห โอ้โหเฮ้ย มีสิบวะ สิบสิบสิบบวก โห โห เขะขะหน่อยครับมันหนักอะโอ้โหผมก็ถ่ายด้วยกระชากเขาด้วย โอ้โหเฮ้ย สิบเท่าไหร่วะเนี่ย
กินไปทิ้งแล้วลูก
ใหญ่แน่ นี่ครับ ดำ โอ้โห เหนื่อยกันไปเลยอะ หอบกันไปเลย โอ้โห แทบขาดเลยนะ ผมก็ตุกสุดยอดละฝีมืออยู่แล้วเข้ากลางจะขาดแล้วพี่ อย่าเอาออกเถอะ นี่มัน